ค่ะนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของการทบทวนข้อสอบ โอเน็ต เรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ นักเรียนคะการสอบ โอเน็ต ยังอยู่กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นการค่อยๆทบทวนไปทีละนิดละหน่อยนะคะอ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบ โอเน็ต ปี ห้าหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าให้พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม และก็ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ซึ่ง เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก ไปเรื่อยๆจนถึง A ตัวที่เก้าเนี่ย มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย เขาบอกว่าจงหาอนุกรมเลขคณิตนะคะ สิบพจน์แรกว่ามีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเริ่มทำนักเรียนต้องต้องรู้ก่อนนะคะว่าสูตร อ่ะมาดูสูตรกันก่อนเนาะ อ่ะ สูตร ลำดับ เลขคณิต ทบทวนนะคะ นักเรียนอาจจะรู้มาแล้ว แต่ตอนนี้ลองทบทวนไปก่อนเนาะนะคะว่า เอ๊ สูตรลำดับเลขคณิตเนี่ย เราพอจะจำได้ไหมนะคะอ่ะ สูตรลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง ดี นะคะอ่ะทีนี้ลำดับ เลขคณิตแล้วนะคะ เรามารู้สูตรอนุกรมเลขคณิตสอง คูณกับ ตัวแรกบวกกับตัว สุดท้าย ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า อนุกรมอ่าโจทย์ต้องการทราบเขียนเลยนะคะ โจทย์ต้องการทราบ เอส สิบ หรือสิบพจน์แรกนะคะ ก็คือตัวที่หนึ่งบวกไปถึงตัวที่สองบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่สิบเนี่ยว่ามีค่าเท่าไหร่ เอ หนึ่ง รู้หรือยัง ยัง นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาย้อนดูย้อนดูกันตั้งแต่แรกเลยเนาะ ข้อนี้ไอเดียและใจความสำคัญของของการทำข้อนี้คืออะไรลูก นักเรียนต้องหาให้ได้ก่อน นะคะ ไอเดียของเราคืออะไร คือต้องหาให้ได้ก่อน เรารู้นะคะ เราต้องการรู้สิบพจน์แรก แต่ตอนนี้เรารู้ตัวที่สอง ไปจนถึงตัวที่สาม ไปจนถึงตัวที่ เก้า แล้วก็ตัวที่สิบ เรารู้ตัวนี้ลูก ค่อยๆ ค่อยๆสืบนะคะ ค่อยๆสืบ เรารู้ว่าตัวที่สองถึงตัวที่สิบเนี่ย ต้องรู้แล้วนะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย ทันไหม ทันนะคะ ตามมานะคะ ค่อยๆสืบ รู้อะไรค่อยๆแทนลงไป นะคะ ทีนี้จากสูตรค่ะ จากสูตรเนาะ เอส เอ็น เท่ากับ N ของเราข้อนี้คืออะไรคะ สิบ ส่วนสอง เอ หนึ่ง รู้ไหมลูก เอ หนึ่ง ก็ไม่รู้อะครู เอ สิบ รู้ไหมลูก ก็ไม่รู้อีกค่ะครู ก็ไม่เป็นไร ทันไหม ค่อยๆแทนค่าเข้ามาค่ะอ่ะตัดลูก สองหนึ่งสอง สองห้าสิบ กลายเป็น ห้า เอ หนึ่ง บวกกับ ห้า เอ สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ สิบ บวก หนึ่งร้อย อ่ะ ย้ายข้างสมการเข้ามาให้ได้ลูก ย้ายมาเลย มันก็จะเหลือเป็นเลยคะ สี่ เอ หนึ่ง บวก สี่ เอ สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย ทันไหมคะ ย้ายสมการเข้ามาก็คือ ย้ายมาก็คือได้อะไรลูก ย้ายมากลายเป็น ห้า เอ หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง เอ หนึ่ง ห้า เอ สิบ ลบกับ หนึ่ง เอ สิบ มันก็เหลือ สี่ เอ หนึ่ง บวก สี่ เอ สิบ แค่นั้นเองนะคะ ครูย้ายมา ให้ ให้เห็น ให้เร็วๆแล้วกันนะ ก็จะกลายเป็นครูดึงสี่ออก เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง บวก เอ สิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วยสี่ ทันไหมคะ หนึ่งร้อย หารด้วยสี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ครูขาแต่หนูยังไม่รู้เลยว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สิบ คืออะไร ไม่จำเป็นต้องรู้ลูก หนูไม่จำเป็นต้องรู้เลย หนูรู้แค่ว่า หนูรู้แค่ว่า อ่ะ มาร์กต่อตรงนี้นิดนึง หนูรู้แค่ว่า ไอ้ตัวเนี้ย ยิ้มเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ย บวกกันแล้วได้หนึ่งร้อย เอ หนึ่ง บวก เอ สิบ หนูก็เอามาแทนแค่นั้นเอง ทันไหมลูก เอ หนึ่ง บวก เอ สิบ ตรงนี้คือหนึ่งร้อย เอ หนึ่ง บวก เอ สิบ ก็คืออะไรคะ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น สิบ พจน์แรก หรืออนุกรมเลขคณิตสิบพจน์แรกก็คืออะไรคะ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เสร็จแล้วนี่คือคำตอบ นะคะ โดยที่จำเป็นไม่ต้องรู้เลยว่า เอ หนึ่ง เอ สิบ คืออะไร อ่ะมาดูเฉลยกัน อ่ะ ครูแอบปิดเฉลยไว้นะคะ เพื่ออะไรคะ ไม่ยัง ยังไม่อยากให้นักเรียนดูเฉลย ดูซิว่านักเรียนพอจะมีไอเดีย อ่า เฉลยมาแล้วนะคะ ดูซิว่า เฉลยเนี่ยได้เท่าของเราไหม ได้เท่าของเราเลยนะ เท่ากับเท่านี้นะลูก แต่วิธีการของเขานักเรียนดู ก็คล้ายๆกันนะคะ นะคะ แต่เขาจะเขียนเป็นขั้นเป็นตอนนู่นนี่นั่นมา แต่หลักใจความสำคัญคือแค่นั้นนะคะ คล้ายๆกันเลย นี่คือเฉลยเนาะ เพราะฉะนั้นเฉลยของเขากับเฉลยของเราเนี่ย คำตอบเหมือนกัน แต่ เมนหลักและใจความสำคัญหลักนะคะ คำตอบเหมือนกัน แต่กระบวนการหรือเมนไอเดียในการทำโจทย์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เนาะ อ่า นี่คือข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่ครูให้ไว้ อีกข้อหนึ่งที่ครูให้ไว้ลูก ข้อนี้เขาบอกว่า ขอเพิ่มหน้ากระดาษก่อนเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นข้อสอบ โอเน็ต เหมือนกัน ปีห้าหนึ่งเหมือนกันด้วยนะคะ แต่เป็นข้อยี่สิบแปดนะคะ ก็บอกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เป็นลำดับเลขาคณิต พิจารณาข้อความใดต่อไปนี้ ให้มาสามข้อความกอไก่ข้อไข่คอควาย และให้พิจารณาว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง นักเรียนขา นักเรียนทำได้หลายวิธี แต่ในเมื่อบอกว่าข้อยี่สิบแปดเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นลำดับ เลขาคณิต มันบอก โจทย์บอกว่ามันเป็นลำดับเลขาคณิต หนูก็แค่อะไรลูก ยกตัวอย่างมาอะ ลำดับเลขาคณิตคืออะไรคะ มีอัตราส่วนร่วมเนาะ ตัวอย่างมาอะไรก็ได้ลูก มีสองค่ะ มีสี่ค่ะ มีแปดค่ะ มีสิบหก แล้วก็มีไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือลำดับเลขาคณิตหนูหนู ยกตัวอย่างให้มันสอดคล้องค่ะ อ่ะ ข้อนี้อัตราส่วนร่วมของเราหรือ R ของเราก็เกิดจากสี่หารสอง อัตราส่วนร่วมของเราคืออะไรลูก สอง หรือหนูจะใช้แปดหารด้วยสี่ อัตราส่วนร่วมก็ยังเป็นสอง หรือจะเป็นสิบหกส่วนแปด อัตราส่วนร่วมเราก็ยังคงเป็นสอง นะคะ เอาแค่ว่า เออ มันเป็นเลข เอ่อ ลำดับเลขาคณิตเราก็สมมุติ ให้มันสอดคล้องแค่นั้นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ครูแอบไปดูช้อย เหลือไปดูช้อยนิดนึง มันมีถึง เอ ห้า ไหนๆก็มีถึง เอ ห้า ละ ก็เขียนให้มันถึง เอ ห้า แล้วกัน ใครจะ เอ หก ก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่ากันเนาะ อืม นี่คือ เอ ห้า เนาะ อ่ะ มาเลยค่ะ เขาบอกว่ากอไก่ กอไก่เช็คช้อยเลยค่ะ กอไก่ของเราเนี่ย เขาบอกว่าอะไรลูก กอไก่ของเรานะคะ เขาบอกว่าถ้าเอา เอ หนึ่ง นะ ทีนี้เราสมมุติให้มันเป็นเลขสอง เอ หนึ่ง ของเราคือสอง บวกกับ เอ สาม ของเราคืออะไรลูก เอ สาม ของเราคือแปด นะคะ ต่อไป เอ สอง ของเราคือสี่ บวกกับ เอ สี่ ของเราคือสิบหก แทนค่าไปก่อนเนาะ ต่อไปค่ะ เอ สาม เป็นแปด บวกกับ เอ ห้า เท่ากับสามสิบสอง อ่ะ ตรงนี้จะได้เป็นอะไรคะ สิบ ตรงนี้คือยี่สิบ ตรงนี้คือสี่สิบ ข้อกอไก่เป็นลำดับเลขาคณิตไหมลูก เป็นลำดับเลขาคณิต อัตราส่วนร่วมข้อนี้คืออะไรคะ R ของข้อนี้คืออะไรลูก สอง นะคะ ต่อมานะคะ อ่ะ กอไก่เป็นลำดับเลขานะ ต่อมาค่ะ ข้อขอไข่เขาบอกว่า เอ หนึ่ง ของเรา ณ ตอนนี้เราสมมติว่ามันเป็นสองเนาะ คูณกับ เอ สอง ของเราคือสี่ เอ สอง ของเราก็คือสี่ เอ สาม ของเราก็คือแปด เอ สาม ของเราเป็นแปด เอ สี่ ของเราคือสิบหก อ่า คูณเลขให้หน่อยสิ สองคูณสี่ได้แปด สองคูณแปดได้สามสิบสอง แปดคูณกับสิบหก แปดคูณกับสิบหก แปดหกสี่สิบแปด ทดสี่ แปดสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ อืม มีเป็นอัตราส่วนเป็นเลขาคณิตไหมลูก เป็นลำดับเลขาคณิตไหมคะ ดูยังไงคะครู อ้าว ก็ลองเอาสามสิบสองหารด้วยแปด มีค่าเท่ากับสี่ ร้อยยี่สิบแปด หารด้วยสามสิบสอง ก็มีค่าเป็นสี่ แสดงว่าอัตราส่วนร่วมมี เป็นลำดับเลขาเนาะ อัตราส่วนร่วมคืออะไรคะ สี่ เช็คนะ บางคนเนี่ยเช็คเร็วแล้วก็ได้คำตอบแล้วแหละ แต่ตอนนี้พยายามทำให้ดูว่า เออ มัน มัน มันเช็คยังไง มา หนึ่งส่วน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ของเราคือสอง เอ สอง ของเราคือสี่ เอ สาม ของเราคือแปด ไปเรื่อยๆ ข้อนี้เป็นลำดับเลขาคณิต ถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตต้องหา R ให้ได้ R ของเราคือเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าทั้งกอไก่ขอไข่และคอควายของเราเป็นลำดับเลขาคณิต โอเค โอเคไหมคะ อ่า มาดูเฉลย อืม ซึ่งเฉลยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเรา เขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่น ไปเรื่อยนะคะ ตาม ตามสไตล์ตามโจทย์ อ่า แต่เราบอกว่าเราไม่เอาแบบนี้ เราอธิบายเยอะไม่ได้ เราก็ยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ยกขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวทดสอบกอไก่ขอไข่ขอควายว่าถูกไหมว่าเป็นลำดับเลขาคณิต โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ไม่มากไม่มายเกินไปนะคะ สำหรับ การทบทวนการติวโอเน็ตเรื่องลำดับและอนุกรม พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ